โอเคครับทุกคนครับเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขออภัยที่เปิดคลิปมาแบบเหนื่อยๆอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมออกไปเปิดคลิปหน้าบ้านเว้ยแล้วผมก็วิ่งหนีไอ้โรคจิตคนนึงมามันบอกผมว่าถ้าผมเต้นโคโยตี้ให้มันดูนะครับมันจะให้โน้ตบุ๊กผมมาใช้แต่ว่าผมมันไม่ยอมทำหรอกเว้ยมันน่าเกลียดอะทุกคนอะแล้วมันวิ่งไปทางนู้นแล้วน่ะน่ะทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะมันวิ่งไปทางนู้นแล้วนั่นว่ะแล้ววิ่งไปหน้าบ้านแล้วว่ะดีนะผมหนีไม่ทันนะไม่งั้นเรียบร้อยแล้วทุกคน
The bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
ก็โอเคครับผมเอาละครับเพราะเจ็ดโหลนะครับสวัสดีคนไทยด้วยซื้อน้ำใจนอกโลกทุกคนด้วยนะครับก็นะครับในเมื่อผมได้โน้ตบุ๊กมาจากไอ้โรคจิตข้างนอกแล้วนะครับผมก็จะไปเต้นโคโยตี้ให้มันดูเลยนะครับเพื่อวันนี้นะครับผมจะมาเปย์แฟนอีกแล้วนะครับผมโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยที่โรคจิตให้ผมมานะครับนั่นก็คือ ASUS TUF เอฟ สิบห้า นะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปเซอร์ไพรส์พี่กี้แล้วก็จะพาพี่กี้เนี่ยไปเล่นเกมกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีแผนการเอาคนมาลุมพี่กี้ด้วยแหละทุกคนอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการดูเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้แล้วเราก็ทำการไปแกล้งพี่กี้กันเลยครับทุกคนครับตัวนี้นะครับเป็นตัวล่าสุดจาก Intel นะครับซึ่งเป็น Gen สิบเอ็ด Intel Core ไอ เก้า นะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ลองเปิด test ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้า ASUS TUF เอฟ สิบห้า นะครับผมก็เปิดเครื่องไวมากแล้วก็เปิดเครื่องติดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเรียกพี่กี้นะครับผมเข้ามาแล้วก็เอาเครื่องนี้เนี่ยให้พี่กี้นั่นเองหลายคนถามว่าทำไมผมถึงเซอร์ไพรส์พี่กี้บ่อยจังพี่กี้มีความสุขผมก็มีความสุขพอพี่กี้มีความสุขพี่กี้ก็ไปเลี้ยงน้องเฟรด้าได้แบบมีความสุขนะครับผมโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราทำการไปเรียกพี่กี้นะครับมาเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่าแล้วก็นะครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมรู้ด้วยแล้วกันนะครับว่าทุกคนชอบคนละหนึ่งไลค์นะครับผมไปเรียกพี่กี้กันมาโอเคนะครับตอนนี้พี่กี้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปเรียกพี่กี้แป๊บนึงแกแกขึ้นมาหาเขาหน่อยแกมาช่วยเขาหยิบของหน่อยที่รัก
มีอะไร
ที่รักจ๋าวันนี้เอ่อแกลืมไปหรือยังว่าวันนี้เป็นวันอะไร
ว่าอะไร
เป็นวันที่เขาเนี่ยจะให้เวลาแกหนึ่งวันซึ่งเป็นช่วงที่เขาเนี่ยจะต้องทำคลิปเปย์แก
เท
<laughs> พูดอะไรไปเรื่อยเลยพูดอะไรของกู
ชอบการเปย์
เฮ้ยแล้วรู้ไหมวันนี้เขาจะเปย์อะไรแกอ่ะ
เปย์อะไรคะ
แกไม่ได้มองเป็นรอบๆอ่ะรอบๆอ่ะรอบๆอ่ะ รอบๆไงรอบๆอ่ะ
นี่ไง คาเนกิ
รอบๆอ๋อใช่แล้วตัวนี้เลยจ้าบ้านะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเขาซื้อมาเลย ตัวนี้เป็นไงชอบเปล่า
อุ้ยเปิดเครื่องเร็วมากเลยอ่ะแกซื้อให้เขาอีกแล้วเหรอ
ใช่เขาซื้อให้แก โน้ตบุ๊ก ASUS TUF สิบห้า ถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่โคตรแรงโคตรโคตรของ ASUS หนึ่งตัวเลย
เขาจะเล่น Free Fire แบบไม่กระตุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แกพร้อมจะเล่น Free Fire หรือยัง
มาถึงก็จะให้พร้อมไม่เล่นเลยเหรอแกไม่ให้เขาดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยอะไร
เดี๋ยวเขาจะอธิบายไปตอนที่แกเล่นเห็นแกบอกว่าเล่นในคอมโหดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่า
สวยอะ
สวยไหม
สวยเบาด้วย
ใช่ไหม
เขาจะพกแบบไป ข้างนอกเงี้ยไว้ตอบแชทลูกค้า
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวให้พี่กี้ลองเรียนรู้กับเจ้าโน้ตบุ๊ก ASUS ตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูพี่กี้เล่น Free Fire กันนะครับท่านผู้ชมครับอ่าได้เลยแกโหลด Free Fire มาเลยแกโหลดมาเลยแกโหลดมาเลย
ได้ครับ
ผมมีคลิปแกล้งด้วยแหละ แกชินยังเนี่ยยืนรอนานแล้วนะชินยัง
เริ่มชินแล้วชินปุ่มแล้วแก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราย้ายโน้ตบุ๊กไปวางไว้ตรงนั้นนะตรงตรงนั้นตรงนั้นแล้วเราจะอัดคลิปกันโอเคไหม
โอเค
โอเคทุกคนครับโน้ตบุ๊กพร้อมแล้วกล้องพร้อมแล้วเราพาพี่กี้ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม มาแกจะไหวหรือเปล่า
เครื่องนี้มันแรงหรือเปล่าแก
แรงแกไหวหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาเอาคนเนี่ยมาตบกันเลยอ่ะ
มาสิครับปักธงรอเลย
เอ้ยตั้งแต่ผมสุ่มให้แล้วก็จะแอคจังเลยอ่ะใครที่ยังไม่แบบไม่ได้ดูคลิปปักธงที่พี่เนมแบบ
ครับมาสิครับมาสิครับ
เซอร์ไพรส์ปักธงพี่กี้ก็ไปหาดูได้นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 ตายนะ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 
อุ้ย
ก็บอกเลยวันนี้พี่เนมก็เอาผู้ชายมาตบพี่กี้นะครับไอ้พวกดีมือแล้วก็ไอ้พวกฟุก
ดีเจดิเมอร์
แล้วก็น้องมาลามิวนะครับเอาง่ายๆคือแก๊งคู่หูสุดแสบของพวกมันนะครับมาตบพี่กี้นะครับผมแกรู้สึกว่ามันลื่นไหม
เลิศ
ตัวนี้เนี่ยเขาเลือกมาอย่างดีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับการ์ดจอ
อือหือ
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์กันเลยทีเดียวเชียว สียังสวยนะ
สวยมาก
คือต้องมาดูเองอ่ะคือแบบต้องต้องเห็นจากจากตาเองอ่ะถึงจะรู้ว่ามันมันสวยจริง เออ พอดีถึงยืนแล้วจับไม่ได้ละจังหวะเนี้ย แก อีกตัวหนึ่ง
มันใส่ชุดแกอะชุดฟ้า
ไอ้ แกเอาตัวนี้
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เอา หลัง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 เข้าหลังเข้า
โอ๊ย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้โหเป็นไงล่ะเขาบอกแล้วเขาพาคนมาฆ่าแก เออ
โอ๊ย
อัดตัวอัดตัวอัดตัวนะแกต้องอัดตัวคืน
ได้เออแต่แกว่าไหมสีมันดูสดขึ้นนะ
อ๋อจริงๆอะสีมันสดเพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมีความแม่นยำของสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เอ้ายังพูดไม่ทันจบเลย คือสีอะมันแม่นยำมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอส อาร์ จี บี เนี่ยสีเนี่ยมันจะตรงไงแล้วก็มันจะสมมติว่าแกอยากจะวาดภาพหรือเกรดงานสีหรือทำงานกราฟิกต้องเกลี่ยสีเนี่ยสบายเผื่อวันไหนแกที่แบบอยากจะเป็นนักวาดรูปไง รอบนี้แกต้องชนะแล้วนะแกโดนไป สามศูนย์ แล้วที่รัก
ได้ค่ะ
แกจะไหวปะเนี่ย
ไปอยู่แล้วแล้วเขาจะเล่นได้นานไหมอ่ะแก
โอ้ยเครื่องนี้เป็น
อืม
Intel Gen สิบเอ็ด แล้วนะ Gen สิบเอ็ด เนี่ยไอ้เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้มันได้ถึง เก้าสิบ วัตต์อ้าว เออ
อืม
และหน้าจอของไอ้ตัวที่แกเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส Refresh Rate อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือลื่นอ่ะต้องแบบต้องมาเล่นเองนะถึงจะรู้นะว่ามันลื่นจริง
เล่นหัวแตกเลยใช่ไหม
หัวแตกเลยตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะหัวแตกสักทีรอนานแล้วเนี่ยแม่ง แกยิงดิ
เขายิงอยู่ เล่นทำไมเนี่ย
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เออ ซี พี ยู Core ไอ เก้า การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ โอ้โห กูแรงเกินขอใช้เองได้ไหม
ไม่ได้แกซื้อมาให้เขาอ่ะเอ้ย
<laughs> ขอใช้เอง <laughs> ขอใช้เองเออ
เอ้ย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 อ้า
มาแกชนะมาได้แล้วตาหนึ่งตานี้แกต้องแพ้เพราะว่าเขาเนี่ยจะเอาคนมาฆ่าแกเพราะว่าแกต้องแพ้แน่นอน
ได้ คอยดู โอ้ยตีตาทำไมล่ะ
เราไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว อ่ะใครชอบไปแกล้งวิกกี้นะครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกัน
ที่รัก
เออเออ เออเอาว่ะอยากโดนว่ะไอ้ดีมนี่ก็เก่งกันนะเนี่ย แกเอาตัวเนี้ยมันใส่เสื้อตามเขาไอ้ดีมอ่ะเออแกเมื่อกี้เขาอัดตัวแกแกปิดรูนี้แกปิดรูนี้เออ แกมาแล้วมาแล้วปิดปิดปิดนี่เดี๋ยวจะมาทางนี้ทางนี้ปิดทางนี้เออ เออเกลียดจังอะเกดราม่าทุกคนครับก็ถือว่าหายกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เจ้าฟุกนะครับแต่ก็อัดตัวพิกกี้ไปก็ถือว่าหายกัน
แกแล้วเขาเล่นไปนานๆนี่มันเครื่องจะร้อนไหมอ่ะเขาชอบเล่นนาน
แกไม่ต้องห่วงเพราะว่าเจ้า ASUS TUF เอฟ สิบห้า เนี่ยมี ASUS Intelligent Cooling อ่าซึ่งช่วยทำให้เอ่อเสถียรระหว่างการเล่นแล้วก็ช่วยระบายความร้อนด้วย
อืม มีคูลลิ่งด้วย
ตัวเนี้ยแต่ตัวนี้แกชอบยิงไม่โดนเว้ยทุกคนพี่กี้ชอบยิงตัวนี้ไม่โดนนะครับ
เครื่องใหม่อยู
เอ่ อ
เขายังไม่ชิน
เรารู้ว่าจริงหรือเปล่าอย่างนี้ที่รักต้องมาหนึ่งหนึ่งกับเขาแล้วล่ะทุกคนครับคลิปหน้าผมจะต้องเอ้ย
เอ้
ปักธงโชว์ เอาเว้ และอีกอย่างหนึ่งที่แกถามเขาว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้ทำไมมันสวยจัง เพราะว่ารอบเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาแบบ military grade ไอ้ military grade เนี่ยจะทำให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเป็นมาตรฐานของกองทัพทหารสหรัฐเลย
อืม
บางทีแกไปแบบเจอโจรอะไรเงี้ยแกสามารถหยิบโน้ตบุ๊กมาขวดแม่งเลยอ้วก <laughs> ยอก แกต้องเอาให้ชนะให้ได้ ถ้าแกแพ้วันนี้แกต้องเลี้ยงน้องฟรีด้าหนึ่งอาทิตย์โดยที่ไม่มีเขา
เขาก็เลี้ยงทุกวันอยู่แล้ว
เออ
ไม่ต้องมาพูดเลย
เออ งั้นเอาเป็น เอาเป็น แกห้ามมาดูตังค์ที่เขาซ่อนไว้
จะซ่อนไว้ตรงไหนกัน
<laughs> ล้างจานตลอดชีวิต
ก็ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
จะอะไรไปสู้ดีวะเอาเป็นว่างดหมูกระทะหนึ่งเดือน ถ้าแกแพ้ดิว
เขาไม่กินหมูกระทะ
เออ งด เอ็ม เค
<laughs> ไม่ได้
เออ ต้องได้ เนี่ยแกชอบยิงตัวนี้ไม่โดนเนี่ยเห็นปะ
เขาจะชนะเขาจะชนะ นี
เฮ้ย
่
เขาบอกงดสุกงสุกี้แล้วเก่งขึ้นมาเลยเออ ไม่เหี่ยว แต่มีปักธงกับพี่กี้ก็แอคจังเลยอ่ะผมนี่ก็ไปสุ่มแบบค่าปักธงมาเซอร์ไพรส์พี่กี้เลยอ่ะมาเปย์เลย ถ้าอยากจะดูคลิปนั้นก็สามารถตามไปดูได้นะ ขายของนิดนึง <laughs> เอาว่า โอ้โห สี่หัวติดตัวหา เกมนี้แกต้องชนะนะห้าห้าแล้ว <laughs> ไหวหรือเปล่าวิกกี้ไหวเปล่า
ไหวอยู่แล้วนี่ใคร
รหัสเก่าแกทิ้งเลยแกเล่นรหัสตรงนี้เขาตลอดเลย
ใช่
รหัสเก่าเปิดประมูลเนี่ยทุกคน <laughs> ตอนช่วงนี้โควิดไม่ค่อยมีตังค์
จะขายเสื้อแล้ว
เสื้อ MNJ TV เร็วๆนี้ครับผมขายของ
ใช่ ใช่
<laughs> ขายของ แกยิงไอ้ดีมดิ
ยิงอยู่
มันน่ามันจะชุบกันแล้ว
ชุบไม่ได้ชุบผิดกฎ
แกใช้คำว่ากดกับไอ้คนพวกนี้ได้ด้วยเหรอวะอะแกรู้ก็คือครอบครัวหัวฟ้ามันไม่มีคำว่ากดหรอกเว้ย นี่นี่แกตามเขาแกวิ่งออกนี่ แล้วก็ตั้งไอ้วอลไปตั้งไอ้วอลปิดปิดแล้วแล้วแกก็รอตรงนี้แล้วมันจะโผล่มาพอดี อันนี้โค้ดนะแกยิงตัวนี้ นี่โค้ดโค้ดนะถ้าแกไม่มีเขาแกยิงไม่ได้
เอ๊ะ
เนี่ยตัวนี้แกชอบยิงไม่โดนอ่ะ
เอ๊ะ
เนี่ย เนี่ย ไม่เป็นอะไรไอ้ตัวพี่วิวยิงโดนเลยเออเรียบร้อย
เอ้ย แกเขาไม่ไหวแล้วเขาปวดตา เขาจะเขาจะไปพักก่อนนะ
ไปไป อ่าไปดิ งั้นก็รอตาหนึ่งก็ได้วันไม่เกียนหรอก ต้องกินน้ำแป๊บน้ำเหมือนกัน กินน้ำ
โอ้ยแกเขาโดนเกลียน แกเขาโดน
อะไร
เขาโดนอ้า
ฮะ
ตายไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหม
เพราะมันไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เขาทักบอกมาแล้วเขาบอกว่าแป๊บนึงออกไปกินน้ำก่อน
การ ทำไมไม่อยู่ดู
ก็เขาหิวน้ำเขาไม่เอาน้ำมากินเขาทักบอกพวกมันแล้วว่าอย่าเพิ่งเกรียนโอ้โดนเกรียนว่าแกเอาข้าเลยปิดฉากเลยเกมเนี้ย เอาวะ เอาวะ เออเอ้ย เอ้ยแก เอ้ยแก แกสู้เขา เออ ลงมา อย่างเงียบเลยอย่างตึงเลย เออจับจังหวะตัวนี้ได้แล้วเหรอ แกมชุบกันมันโกงเกี่ยวดูดิดูเกียนดิ
โอ้นิสัยไม่ดีเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แกเอาให้โดนนั่นนี่เออ ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆสุดท้ายสุดท้ายที่รัก ที่รัก เฮ้ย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 
โอ๊ย
ที่รักสู้ๆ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 ยิงยิงยิงเถอะเอา
เขาจะยิงไม่ได้เพราะแกเนี่ย แก แก ก็มาดิครับปักธงรอเลย
ก็นะครับก่อนจะไปนะครับโน้ตบุ๊ก TUF Gaming เอฟ สิบห้า นะครับราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกันทั่วโลกนะครับสองปีประกันอุบัติเหตุหนึ่งปีแรกครอบคลุมอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีเกิดเหตุนะครับผมเอาเป็นว่านะครับในคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมแกล้งอะไรพี่กี้อยากให้ผมเปย์อะไรพี่กี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ฝากไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย